เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเบลนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอย่าหาทำนะครับผมโอเค วันนี้นะฮะก็มาอยู่กันในเกม Fortune Tiger นะครับผมซึ่งเป็นเกมใหม่นะครับผมในค่าย PG นั่นเองนะครับผมก็จริงๆมันก็มาได้สักพักแล้วนะครับผมโอเค วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ 30,000 นะครับผมก็เดี๋ยวขอปรับ bet มาหน่อยแล้วกัน ขอเริ่มไปที่ bet 20 บาทเลยแล้วกันนะครับผม ขอ auto spin ไปก่อน 30 รอบแล้วกัน กดล้างไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเพิ่ม bet ทีหลังนะฮะ 30 รอบ
Nice.
ก็ได้ข่าวมาพลางๆว่าเกมนี้นี่ ค่อนข้างที่จะแข็ง เฮ้ย ไม่แข็งแล้ว มาไหม ไว้ ได้1,000ถือว่าไม่แย่นะครับผม bet 20ไอ้ bet น้อยๆเนี่ยเข้าดีนะ <laughs> โอเค 1,000 บาท รับทรัพย์ไป ไปต่อครับ ปล่อย auto spin ไปก่อน เนี่ยกลัวอย่างเดียวก็คือแบบเราเพิ่ม bet ไป แล้วแม่งจะไม่เข้าแบบนี้ นี่ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย ส้ม โอ้โห หน้าส้มมาเฉย ขอเต็มส้มเต็มจอได้ปะเฮ้ย ส้มมา โอ้โห ไม่ลง ส้มจริง <laughs> แต่ไม่เต็ม เว้นแท้ๆ เนี่ยแล้วมันก็แจกผม2รอบเงี้ย ผมจะไม่กล้าเพิ่ม bet ดิ อ่ะ เพิ่มไปเลย ลุยไปเลยครับผม เป็น100 เทอร์โบ auto ไป50รอบก็พอ <coughs> เนี่ยพอผมเพิ่ม bet มันจะเกลือไหม
Nice.
นี่ไง เริ่มเงียบแล้วฮะ
Yeah. Nice.
ไม่น่าเกลียด600ไม่น่าเกลียดก็บ้าแล้วได้มา600 bet ละ100นี่เท่าไหร่500 <laughs>
Nice. Yeah.
เนี่ยแล้วพอผมเปลี่ยนแบบเพิ่มสูงขึ้นมาแล้วมันก็ เงียบเฮ้ย นั่นไง หมด ไปต่อครับผม50รอบ
Nice.
ตอนนี้ก็ มาไหมไม่มา อันนี้ก็ ทุนผมลงไปอยู่ที่ 3,000 บาท เอาหน่อยเอาหน่อย Fortune Tiger อะไร
Nice.
โอ้ เงียบจัด เอาหน่อยพี่ชาย
Nice. Nice.
ใครโทรมาเนี่ย โทรมาไม่รู้จักเรื่อง หาเงินอยู่
Yeah.
เนี่ยแล้วมันก็ไม่เข้าเนี่ย เกลือจัดอะบอกเลยตั้งแต่เปลี่ยนเบ็ดร้อยอะ จะเอาไงกันมาดิ ต้องลอง ไม่กดเอง ดูดิจะเกลือแค่ไหน
Nice.
โอ้โห โอ้โห
Nice.
เออเอา ก็ยังถือว่าดี เนี่ย Fortune Tiger มันแข็งจริงๆนะ เนี่ยแล้วนั่นไงเห็นไหม แข็งจัด เกินไป ขอสักรอบนึงเลย ได้มา1,000เมื่อกี้
Yeah.
เอา auto ไปก่อนเอา50รอบพอ
Nice. Nice.
หมดไป10,000แล้วนะเนี่ย
Yeah.
เอาหน่อยฮัลโหล เท่าไหร่2,400ฮัลโหล
Nice.
เกินไป เท่าไหร่1,200 1,100โอ้โห เอาหน่อย
Nice.
อย่าหาทำอีหลีอย่าหาเฮ็ด แบบนี้นะ
Yeah. Nice.
ผมจะสู้แม่งอย่างนี้แหละ สู้มันเลยเบ็ด200เอาดิ ยาวไป น่าเกลียด เกินไป นั่นไง ไม่เข้าด้วย <laughs> เออ อ่ะ เอาเข้าไป เอาไป จัดไปอีก80รอบ
Nice.
ไม่มึงก็กูนี่แหละ หมด
Nice.
แต่กูว่ากูน่าจะหมดก่อนอ่ะ ทุกคนดูดิ แม่งอย่างเกลือตอนนี้น่ะ แข็งเกิน หมดทุนไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ย ต้องเต้น ดูตาเนี่ยต้องเต้น เฮ้ย มันนานไปแล้วนะเนี่ย คือไม่จะไม่ให้เลยเหรอ เออ มันก็อย่างที่เขาว่าเกมนี้มันยังแข็งอยู่นะ เหมือนเขาปรับใหม่อ่ะ เขาปรับปรุงใหม่อ่ะ น่าเกลียดว่ะ <sighs> เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูมันทำ ดูมันทำ
Nice.
แล้วก็ไม่เข้านะ ขอเน้นๆ ไปต่อ ไปต่อ สวย ขอ จะดีใจดีไหมเนี่ย จะบอกเลยว่าตอนนี้ทุนกูยังไม่ได้คืนเลย <laughs> จะเลิกดีไหมเนี่ย อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดเลยขอ50รอบ ดูดิมันจะแจกปะ เป็น200ได้20,000เมื่อกี้ อย่างเกลือ
Yeah. Nice.
สิฮ้องไห้อย่าหาเฮ็ดจั่งซี้น่ะ ดีนะยังไม่ขาดทุนเยอะอะทุกคน เมื่อกี้มันยังให้กลับมา20,000ไม่งั้นอ่ะผม เละ
Nice.
หรือจะเอาแบบจมๆเลย เอาไหม
Nice.
เพิ่มเบ็ด
Nice.
เพิ่มเบ็ดแม่งเลย ไม่เอาว่ะ เปลี่ยนเกมดีกว่า เกมนี้มันแจกยาก เอาดิ ไม่เข้า อ่ะเด้อ
Yeah.
เอาหมดแล้ว แข็งจริง ทุกคน Fortune Tiger แข็งจัด ผมเหนื่อยกับเกมนี้ละ ไม่เอาละ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปแก้มือเกมอื่นนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม